พี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อมื้อนี้มีของมาโซ่อีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ มีของมาโซ่อีกแล้ว ไปบิ๊กซี <laughs> ไปบิ๊กซี ได้ของมาโซ่ <laughs> ไปบิ๊กซีพี่น้องจ๋า ไปได้กางเกง ไปได้กางเกง กางเกงใส่ทำงาน กางเกงใส่ทำงานพี่น้อง กางเกงใส่ทำงาน ได้มาจากโตพี่น้อง เบิ่งกางเกงใส่ทำงาน ขากระบอกพี่น้องจ้า ใส่สบายผ้านิ่มเนาะนี่เนาะ แบบนี้ใส่สบายผ้านิ่มพี่น้อง กางเกงใส่ทำงาน จักโต หนึ่งโตพี่น้องจ้า ได้มาจักโตมื้อนี้ กางเกงมันเริ่มมันโดนเนาะพี่น้องหลายมื้อแล้ว นี่จ้ะ อันนี้ ก็จังเอวใหญ่ๆพี่น้อง มันสิบ่หลวมซะบ่นี่ อันนี้ขาตรง ขาตรงเนาะ ลองเบิ่งว่าใส่ได้บ่ อยากลอง ซื้อแต่ขากระบอกมาใส่ อันนี้ขาตรงนะ ซื้อมาลองเบิ่งว่าสิใส่ได้บ่พี่น้อง นี่จ้ะ สีดำคือกันพี่น้อง มักสีอันเสื้อผ้าสีพื้นๆเนาะ สีดำ มักใส่สีดำ มันบ่เปื้อนเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง สองถุงมาเด้ แม่หมูได้มา มาเทื่อเดียวคุ้มเลยพี่น้อง ซื้อมาคุ้มเลยใส่ นี่ ซื้อแบบเดียวกัน ผ้าแบบนี้ใส่สบายพี่น้อง ผ้านิ่มๆ คล้ายๆกับผ้าเกาหลี นี่แหละพี่น้องจ๋า มันใส่สบาย ผ้ามันนิ่ม นิ่มๆลื่นๆ ซักก็ง่าย ซักก็ง่าย มันบ่ยับ แต่ว่าอันนี้ซื้อมารอยพับ มันก็ยับแหน่จักหน่อยนะพี่น้อง นี่จ้ะ พับไปโดนมันจั่งใด มาเบิ่งกางเกงนำกันพี่น้องจ้ะแม่หมูไป บิ๊กซี ไปซื้อกางเกงมาใส่ทำงาน กางเกงขาดเบิดแล้วพี่น้อง กระเป๋าก็ขาด ถุงส่งขาด นี่จ้ะ ได้มา4ตัวเลยพี่น้องมื้อนี้ ซื้อมา4ตัวเลย สิมีกระเป๋าหลังเนาะ ทุกตัวสิมีกระเป๋าหลัง2อัน กระเป๋าหลัง กระเป๋าหน้า กระเป๋าหลังกระเป๋าหน้า2อันพี่น้อง นี่จ้ะ ได้มาพี่น้อง4ตัวมื้อนี้ ใส่จนลืมพุ่นละนี่4ตัวเนาะ ไหนๆไปซื้อแล้วซื้อมาเทื่อเดียวเลย บ่แพงเด้พี่น้องจ๋า ตัวละ100 <laughs> ตัวละ100จ้า บ่แพงตัวละ100นี่ไปถูกๆกางเกงยังมาถูกแท้นี่พี่น้องจ้าใส่ทำงาน ตัวละ100แหมพอใส่บ่หมู่เจ้าว่าเอา ตัวละ100เนาะข้อยก็เอาแล้ว4ตัวแหม บ่ได้ไป ตัวละ100พี่น้อง4ตัวก็รอไป400แล้วพี่น้องจ้านี่เนาะ ผ้ามันนิ่มที่ใส่มันใส่สบายเนาะ ผ้ามันนิ่มใส่สบายพี่น้องก็เลยซื้อมา บ่ได้ซักอยู่ เดี๋ยวสิไปลงไปซักนะพี่น้องเพราะจะซื้อมามื้อนี้เนาะ ต้องไปซักก่อนค่อยใส่ ซันบ่ได้ดอกมันคัน เนาะเหม็นขี้เจ๊กนะ <laughs> เหม็นขี้เจ๊กนี่พี่น้อง มาเบิ่งนำกันเด้อแม่หมูซื้อหยังมาหลายกระดอกกระเดียพี่น้อง ซื้อมาตั้ง4ตัว เอามาใส่ทำงานพี่น้อง ใส่ทำงานใส่เที่ยวก็ได้หมดนั่นแหละ ส่วนมากอัน คันไปใส่มาใส่ก็สิไปชุดทำงานเนาะ ทั้งเที่ยวทั้งทำงานอยู่นำกันนะพี่น้องจ๋า เพราะว่านั่น คันเราไปธุระจั่งซี้แม่นบ่เลิกงานแล้วเราจั่งไปแหมเลิกงานแล้วจั่งไปเนาะ นี่ อันนี้ขาตรงบ่เคยใส่ดอกพี่น้องนี่ สิลองเบิ่ง ใส่ดีบ่ซั้นดอกว่าอันนี้แบบนี้ แต่ว่าบ่มีกระเป๋า อ๋อมีกระเป๋าสองอัน มีกระเป๋าสองอันพี่น้อง อยู่ข้างหน้าข้างหลังบ่มีกระเป๋า เป็นกางเกง เห็นบ่พี่น้องจ๋า ลองใส่เบิ่ง คนหนึ่งผู้บักใหญ่เนาะ <laughs> คนผู้บักใหญ่ แต่ผ้ามันยืดได้ มันสบาย ผ้ามันนิ่ม ใส่สบายพี่น้องจ๋า แต่ว่ารู้สึกว่ามันแอวมันสิใหญ่หรือจั่งใดนี่ ใส่บ่โดนสิบ่ ยางสิบ่ยืดซะบ่ฮะ ย้านยางยืดอยู่ ใส่ไปบ่โดน ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตัวละ 100 ตัวละ 100 ถืก ถืกหยัง ถืกกระดอกกระเดี้ย เออ ถืกคักถืกแน่ กางเกงก็ดี ตัวละ 100 พอใส่อยู่พี่น้อง ซื้อกางเกงซื้อบ่แพงดอกพี่น้องจ๋า เนาะ ตัวละ 100 ไปซักแล้วก็ไปรีดเนาะพี่น้อง ซักแล้วก็รีดให้มันหายยับแหน่จักหน่อยก็ไปใส่เนาะ จ้ะ อันนี้ขาเดฟ ขากระบอก ขากระบอก อันนี้ขากระบอก อันนี้เอวก็สิน้อยๆ อันนี้เอวน้อยๆ พี่น้องจ้านี่ แต่ว่าโตขาตรงอะเอวใหญ่ บ่รู้ว่าสิหลวมบ่วะเนี่ย เอาไว้ถ้าซัก ซักก่อนจะมาใส่ ซักแล้วก็รีด ซักก็รีดเนาะพี่น้องเนาะ ใส่กางเกงแบบนี้สำบายดีพี่น้อง กางเกง เท่ขนาดได้จังสิ มักหลาย ใส่สบายทำงาน แต่เพิ่งของ บ่หนาบ่บาง มื้อนี้ก็เอาของมาอวดซื่อๆ ดอกพี่น้องจ้ะ <laughs> เอาของมาอวดไปกัน ไปบิ๊กซี ไปบิ๊กซีวันหยุด <laughs> ได้กางเกงมาก็เลยเอามาอวด <laughs> เอามาอวดพี่น้อง ได้มาสี่ตัวพี่น้อง ถืก ถืกกางเกงยังมาถืกแท้ ตัวละ 100 พี่น้องจ๋าเนาะ มาเด้อ <laughs> ค่ะ มาแบ่งนำกันไปใส่พี่น้อง โอเค ขอบคุณทุกท่านเนาะ คลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ จบไว้ส่ำนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจ้าที่เข้ามารับชมเนาะ ที่ส่งกำลังใจแม่หมูจ้าพี่น้องจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะพี่น้องจ้า